ไปก็จะไปเข้าดาวไอ้ตรุษจีนนี่แหละนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลก็ไป พบไปพ้อใครอยากร่วมทำบุญนะครับเพื่อให้หนุนให้ส่งมีโชคมีลาภก็หยอดกระปุกบุญไปนะครับมันจะได้ส่งได้เสริมนะ ก็ฝากข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะอยากทำ ถ้าไม่ทำก็อาจารย์ทำที่ไหนก็ได้นะครับขอให้เราเป็นคนทำบุญนะออกจากใจเดี๋ยวมันก็หนุนก็ส่งเองหยอดกระปุกบุญตัวเองนะครับทำตัวเองก็ได้ถ้าว่าอยากมีโชคกับอาจารย์อยากร่วมอยู่ในขบวนอยากส่งอยากเสริมซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย เวลาให้อาจารย์ให้ทำไมไม่เคยถูกทำไมน่าจะเป็นความ พูดง่ายๆมันความสัมพันธ์ในเรื่อง อดีตชาติหรือชาติปัจจุบันเราก็ไม่มีส่วนผูกพันบางทีเห็นอยู่แต่ก็ไม่ถูกเห็นอยู่ก็เป็นเลขอันเห็นอยู่ก็ไม่เชื่อมันก็มีส่วนเป็นไปได้ นะ ถ้าได้ร่วมทำบุญแล้วเนี่ยมันจะมีโชคไหมก็ลองคิดนิดนึง ต่อไปเรามาพูดถึงรัฐบาลนะครับพร้อมหรือยัง นะรัฐบาลไทยนะครับเป็นขอนับเป็นงวดแรกนะครับของปี66นี้นะ ก่อนจะไป ชมนะขอถามนิดหนึ่งนะใครได้บ้าง58นะครับเดี๋ยว ใครได้58เดี๋ยวขอเช็ค FC ตรงๆเพราะว่าใครที่ตามเฉพาะใบฟ้าเนี่ยนะลงปักหมุดมันก็มาหมดนะครับก็บอกว่าให้เล่นถูกตัวเนี่ยใบฟ้าอาจารย์ก็ นะหรือ ก็ถามนิดหนึ่งนะครับจะได้รู้นะใครที่มีโชคจริงๆนะเนี่ย สูตรไหนนะคือก็จะบอกว่าถ้าชุดรวยเนี่ยก็คือจะกล้อง แต่ว่าใบฟ้ามันก็กองเหมือนกันเพราะนั้นก็จะเล่น ของอาจารย์น่ะมันก็จะเล่นทุกตัว ทั้งบนทั้งล่างนะใครถูกมั้ง นะครับใครได้มั้งเอ่ยเนี่ยขอดูแต่เราจะได้ ดูอีกว่าจะมีโชคคุณอะไรผู้พิมพ์ชื่อได้ครับคุณวิไลพรได้ คุณดวงใจได้70คุณ เกียรติสรุปแล้วคนที่มาดูไลฟ์นี้ก็คือ FC จริงๆเนาะนะก็ได้กันนะครับบางคนบอกว่า อันนั้นคือน่าจะ ไม่เชื่ออะไร <laughs> จะมารอซื้อวันหวยออกเนาะ นะครับวันหวยออก3วันนี้เขาไม่เล่นกันนะครับแม้แต่ lottery เขาใบละ200เขายังไม่ขายนะ58 59 200 250โอ้ นะแต่ว่าใต้ดินเขาไม่ขายแล้วเนี่ยมันก็ต้องจำเป็นต้องซื้อ นะครับเพราะนั้น จะบอกนะครับถ้า อันนี้เราเอาไปลองไว้ก่อนนะหา lottery ไว้ก่อนถ้ามันอั้นถูกไหม เรายังมีตัวนี้ lottery มันคือล่างเนี่ยนะสองตัวเนี่ยสองตัวสุดท้ายมันล่างเราก็ไม่ต้องไปซื้อล่างก็ได้ เราก็ไปเล่นในทางด้านบน นะครับ แต่สนับสนุนแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นเราก็จะพูดแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเราอยากได้สองเด้งเราก็ซื้อย้ำมันก็จะได้สองเด้งเหมือนอาจารย์นะหรือ ต้นทางปลายทางจะหาสาเหตุอย่างนี้นะถือว่าอ่านไม่อ่านทุกคนพิมพ์รัฐบาลเด้อ รัฐบาลนะ นะครับปี66นะครับวันที่17มกราคมปี66นะเป็นงวดแรกของปีที่58เมื่อกี้มันเป็นของปีแต่เขาย้ายไปมันอยู่ในห่วงของ65จะไม่ขอนับเพราะนั้นจะขอทำสถิติขอนับงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ พิมพ์พี่น้องพิมพ์พิมพ์พิมพ์นั่นแหละมันถึงมาเห็นนิ่งเลย เนี่ย นี่ไง ต้องมาขอดูในเครื่องนี้อีกช่วยกันหน่อยนะครับ ถ้านิ่งไม่เห็นเนี่ยก็คือมันสิ้นสุดการไลฟ์หรือเปล่าล่ะ นะขอดู2 นาทีถ้าไม่ขึ้นในการสิ้นสุดนะเพราะว่า จะกลับไปเช็คเน็ตนะ พิมพ์หน่อยครับช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย ไม่ขึ้นไหม เครื่องนี้ ยังสวัสดีปีใหม่อยู่เลยเครื่องมาจากไหนเนาะ ยังสวัสดีปีใหม่อยู่ ทุกคนพิมพ์รัฐบาลนะพิมพ์รัฐบาลพร้อมรัฐบาลรัฐบาลต้องพิมพ์แบบไหนเนาะนี่ถึงจะได้เข้าใจตรงกัน ทุกคนพิมพ์หน่อยพิมพ์แบบรัฐบาลอย่างนี้นะ แต่จะไปพิมพ์ช่วงการไลฟ์เสร็จออกแล้วมันถึงจะไปถึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจพอสิ้นสุดการไลฟ์เนี่ยจะมีคนมาพิมพ์รัฐบาลรัฐบาลแบบวิ่งลึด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 แปลกอยู่ก็ อ่ะ เห็นไม่เห็นนะครับให้แล้วก็สิ้นสุดการไลฟ์เลยนะเดี๋ยวค่อยไปย้อนหลังเอานะครับเพราะนั้นฝากแชร์ไปเฟซตัวเองแล้วก็ไปกอย้อนหลังเด้อเพราะขณะนี้ไลฟ์มาเป็นเวลา47นาที นะครับ30กว่าวินาทีนะ รัฐบาลไทยนะครับเป็นงวดแรกของปีนะครับประจำงวดวันที่17มกราคม66นะครับนะกับผมกรกฤศิลป์ในเพจออกกรพาจวดนะครับตามนี้ เป็น ตัว นี้ก่อนนะครับ นะเป็นบนล่าง นะครับบนล่าง ตามนี้เลยนะตัดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นบนล่าง จะไม่บอกนะเพราะว่า เด่นแต่ละตัวมันมีให้แล้วนะครับ เป็นเลขน้อยหาง นะครับตัวเด่นละ3หาง นะ มันเป็นไปได้หมดบนไปล่างล่างมาบนได้หมดนะเหมือนงวดเมื่อกี้บนนะที่เด่น5มันเป็นตัวเด่นนะที่อาจารย์หาซื้อ lottery มันมาเป็น5 8ล่าง นะครับส่วน9ที่อาจารย์เป็น5 9มันไปบนนะครับที่เอาเป็นทำชุดเจ้ามือสะดุ้งนะ5 9นะ เพราะฉะนั้นก็จะอิง2สูตรนี้สูตรของ9และสูตรของ5เมื่อกี้ นะเพราะนั้น นะอาจารย์ถึงบอกว่ากันเบิ้ลนะเพราะว่าสูตรที่มันเดินแบบตรงๆคือสูตรที่อาจารย์เขียนว่ากันเบิ้ลเนอะ ที่มันมาตรงๆ58เมื่อกี้นะครับสูตรที่มันมา58เดี๋ยวฟังจากปากสูตรที่มันมา58เมื่อกี้ ตรงๆนะที่อาจารย์ จะมาเพิ่มขึ้นอีกนะเพราะว่าสูตรมันจะได้อยู่4หางก็เลยเขียนว่ากัน เบิ้ล นะเข้าใจตามนี้เด้อ นะครับ แต่คนทำก็จะทุกหางเนี่ยอาจารย์จะทำทุกหางเนี่ยบนไปล่างล่างมาบน เราไม่รู้ว่ามัน ตัวไหนมันจะเข้าวินหรือเข้าทั้งทุกตัวนะครับมันเป็นไปได้หมด เข้าใจป่ะพี่น้องเราไม่ได้เป็นคนออกนะประมาณนี้เห็นเนาะ เพราะนั้น เก็บไว้นะอย่าไปว่าอั้นเด้อ ใครไม่มีให้ก่อนนะอย่ามาว่าอั้นเดี๋ยววันที่5ที่6รอดูว่าอาจารย์จะซื้อ lottery ตัวไหน นะรับรองมีอั้นอีกนะครับนะรับรองมีอั้นในชุดนี้แหละนะถามว่าบางคนรอใบฟ้ามันก็อันชุดเดียวกันนี้แหละนะครับนะแต่ ถ้าเห็นใบฟ้ามันก็จะเห็นเลข3ตัวด้วยแต่ชุดนี้ไม่มี3ตัว3ตัวจะเอาไปใส่ชุดรวยนะชุดรวยจะไม่มี2ตัวนะครับจะมีแต่3ตัว เนาะเพราะว่าเอามาใส่ตัวนี้มันคุมแล้ว นะเข้าใจเนาะคนทำ คนเดียวกันนี้แหละอยากให้ทุกคนโฟกัสในตัวเด่น นะครับ เห็นเนาะนะประมาณนี้นะครับ เห็นแล้วแชปห้ามลืมนะห้ามว่ามาอั้นนะเหลืออีกกี่วันนะ2 อาทิตย์กว่าๆเนาะนะ ขอทำสถิติใหม่งวดแรกของปีนะครับประมาณนี้เนาะทุกคน นะครับปีใหม่นี้ขออวยพรนะครับให้ทุกคนนะสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยงวดแรกของปีขอทุกคนร่ำรวยกันนะทั่วหน้านะครับปลดหนี้ปลดสินร่ำรวยกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ นะ